นี่คือเราปลูกผักกินเองกันนะคะ นี่ก็คือผักชี กำลังเป็นกอกำลังสวย นี่คือเราปลูกขายด้วยปลูกกินด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักชีลาว ก็ปลูกไว้กินเองเหมือนเดิมค่ะ และต่อด้วยผักกวางตุ้งและคะน้า อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้า อืม ผักคะน้ากำลังสวยๆนะคะ ใบกำลังสวย ใบสวยยอดสวยกำลังพอกินไม่แก่เกินไป อืม แล้วไม่ได้ฉีดยาด้วยนะคะ และไปดูกวางตุ้งต่อกันเลย นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง ที่ปลูกไว้กินเองเหมือนกันค่ะ มันก็จะรกๆนิดนึง มีทั้งผักมีทั้งหญ้า และก็ต่อด้วยผักกาดขาวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใบพรุนนิดนึง คือเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษไปกินเองก็จะมีแมลงหรือหนอนกัดกินเป็นรูพรุนนิดนึง นี่คือสวนผักที่ปลูกไว้กินเอง แล้วก็ตามด้วยมะละกอค่ะ มองเห็นกันหรือเปล่า ซึ่งถ้าว่ามะละกอมันดกและเยอะมาก เรากินไม่ทันกันนะคะ เราก็จะเก็บขายให้พ่อค้าที่มารับซื้อในกิโลละหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะคะ แต่ก็อยู่ในราคาประมาณนี้